ดูถูกเรา
อ่ะ
ท่านบอกว่า
ลาพิทร
ทหารเมืองพระองค์ไม่มีรางวัล
ใช่มหาราชา
จะให้ลูกน้องมีรางวัลได้ไง
อ่ะ
เพราะอะไร
เจ้าเมืองเสียไม่มีจะแดกผม ขอโทษ
อะไรของมึงเนี่ย
มันทหารกูเลย
ใช่เราเราโหดอย่างเดียว
เออ
เราเน้นฆ่า
ครับผม
ลามิทอนได้โปรดเถิด ข้าต้องการเลตยาไปเป็นของข้าบ้างเจ้าของความรักมากเกินไปแล้ว
เวลาผ่านไป ก็หลายปี ความรักของเจ้า ยังไม่จืดจาง เสียใจด้วยบัดนี้เลตยามีลูกกับข้าแล้ว เลิกล้มความตั้งใจเถิด
ไม่ ข้ายกกองทัพมาแล้วข้าเจรจาด้วยดีแต่เจ้า
กลับเถอะพระองค์
แต่เจ้าปฏิเสธ เพราะฉะนั้นแล้ว
ดู
เลตยา เจ้ามีลูกถึงสองคนแล้ว แต่เจ้าก็ยังงดงามอยู่ในใจของข้าอยู่เสมอ ได้โปรดอย่าให้สงครามมันเกิดขึ้นเจ้าไปกับข้าแต่โดยดีเถิด
ข้าไม่ยอมไปกับท่าน เพราะท่านน่ะ มันสกปรก
โอ้โหอันนี้นางเอกพูดจริงด้วย
เลตยาน้องพี่ ควรจะฟังพี่นะ ม้าดีไม่ควรจะมีสองอาน หญิงดีไม่ควรจะมีสองผัว อย่าไปเอาไอ้หน้าคอศอกหมานี่มาเป็นผัว
เฮ้ยแล้วเรามาอยู่เมืองมันให้ลุงด่าทำไมวะ
ไม่มีใครให้เกียรติเจ้าเลย
ให้ลุงด่าเมือง
ถ้ามึงไม่ส่งเลตยามาสงครามกัน
อย่าไปยอมความเจรจาไม่รู้เรื่องศึกสงคราม
ผู้หญิง ที่มี เสน่ห์ ก็ต้อง แม่เลตยา ถ้ามึงอยาก จะมีปัญหา เฮ้ย ก็อย่ามา ขัดขวาง
อย่าไปยอมพระองค์
กูจะเชื่อ ให้เลือดมึงหยด ฆ่ามึงให้หมด ทั้งบ้าน ส่งเลตยาให้ข้า
ฟังบุญส่งพอสี คงต้องมีปัญหา จะแย่ง น้องแอมปริญญา วันนี้ต้องมา บาดหมาง ไอ้เรื่องจะยก เมียให้ เห็นที คงไม่ ไทาง
ไม่ให้ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูต้องได้ทั้งเมืองทั้งเมีย อาหารตัวมัน
ฆ่ามัน
ไปมัน
เอา เอ้ย
ตามไปฆ่ามัน ใช้มันได้กูมีรางวัล
รามินทรเป็นกองทัพแห่งพม่าเหนือก็จริงอยู่แต่วันเวลาที่เขาไม่เคยได้ออกศึกออกสงคราม จึงไม่สามารถ ที่จะโต้ศึกโต้สงครามของมหาราชาได้ เอา เอ้ย
เห็นเสด็จพี่รามินทร์ไหมพี่คะ
แม่เห็นว่าเขาระบาดเจ็บมาก เราสู้พลางหนีพลางเช่นนี้คงไม่ดีแน่ ลูกเจ้าทั้งสองเนี่ยถ้าเกิดพลัดพรากจากกันเมื่อเติบโตขึ้นเราอาจจะจำกันไม่ได้แม่คิดว่าเจ้าควรหาทางนะลูก
ตอนนี้หม่อมฉันกลัวเหลือเกิน เสด็จพี่รามินทร์ก็มาพัดผ้ากลางสนามรบ ลูกแม่
ใจดีๆ
เสด็จแม่เพคะ
เจ้าต้องเข้มแข็งเอาไว้นะลูกเพื่อราชโอรสของเจ้า เอาอย่างนี้
หม่อมฉัน คิดว่าหม่อมฉัน จะต้องทำอะไรสักอย่างแล้วเพคะเสด็จแม่
ถ้าเราไปกันรวมกลุ่มเช่นนี้พวกมันเห็นเข้ามันต้องรู้ว่าคือราชโอรสเดี๋ยวแม่จะพาราชโอรสเนี่ยแยกไปคนละทางมันคงจะจำไม่ได้ ลูกจัดการเลย
ทั้งวัดวา อาราม ก็เกิดความ ช้ำรุน ผู้คนลม สอบสุด สุดที่ จะหยุด จะยืน แล้วใช้ ปลายมีดกรีดสลัก ขอโทษ
องค์หญิงเรตยาใช้มีดสลักอักษรบนฝ่ามือของราชโอรสทั้งสองครับท่านผู้ชม
อีกคน อักษร เป็นคำย่อ จากชื่อ ใครเป็นน้อง เป็นพี่ ให้ดูที่ ฝ่ามือ
น้ำตาใสๆไหลนองเต็มหน้าของผู้เป็นแม่ครับท่านผู้ชม
พ่อเสด็จพ่อเราจะทำยังไงกันดีเข้าเมืองได้ มีหนทางเดียวต้องไปหลบซ่อน
พระยาเสด็จพ่อ
ที่หมู่บ้านดงกะเหรี่ยงเปตาวะก่อน
รีบไปเถอะนะพ่อมันอันตรายมากๆ
ไป เลตยา
ชาชั่ว
ได้โปรดเถิด
ปล่อยเขาไปเถอะพระองค์
ข้าไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นขอเพียงเจ้าไปกับข้าแต่โดยดี
ไม่มีทาง หากแม้ว่าอยากให้ฉันมาก ก็เอาแต่วิญญาณไปแล้วกัน
ข้ารักเจ้านะไม่อยากทำอย่างนี้เลยนะยาโอ้
เรตยาพลาดท่าเสียทีครับท่าน
จ้า
เดี๋ยว
ผู้ชม
อะไร
อะไร
ลูกก็หล่นนะ
โอ้ย ไอ้ที่หาย
อะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยต้องไม่รู้
เขาไม่รู้เหรอ
เออเออไม่ไม่โอ้ยครับ
เอาใหม่เอาใหม่
เลตยา
ทำร้ายผู้หญิงฝ่าบาท
เลตยามันหนีไปแล้ว เสียงเด็กอยู่ที่ไหน เสียงเด็กอยู่ที่ไหนคนไหนหายตัว
เฮ้ยเด็กอยู่ไหนวะ
โอ้ท่านก็ได้ยินพระเจ้าค่ะ
เอ ไอ้ก๊อฟ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เสียงอะไรจุ๊บจับจุ๊บจับ
โอ้ย ไอเด็กเหี้ยไม่ใช่หัวนม
มึงเอาเด็กซ่อนไว้ใช่ไหม
เปล่าครับ
แล้วอะไร
ของผมเอง
ฮะ ขนาดนั้นเชียวละ
โอ้ย
กูไม่เชื่อมึงละ ออกมา มึงนี่น่าเกลียดก็มันไอ้อนันต์นั่นน่ะ
ใครนะ
ไอ้
นี่ไอ้เหรอ
เออ
ไอ้
โอ้โห
เด็กไม้หาเป็นพระเอก
มึงทำอย่างนี้กับพระเอกได้ไง
อ๋อฝ่าบาทเสียงจุ๊บจับจุ๊บจับไม่ใช่เด็กคนนี้
คนไหน
นั่นเด็กนอนดูดนมแม่อยู่
มึงจะไปยุ่งอะไรเขา
เออ มึงเล่นเล่นลิเกกันไงไอ้เหี้ยเด็กตายไปคนแล้วนะ
เขาหลับเขาหลับ
แต่ว่าจะเด็กตายอีเกลยังตายอยู่ข้างเลย เหี้ยอ้าปากบอเลย
ไอ้เด็กคนนี้
ยังไม่ตื่นด้วย
ก็คงจะเป็นสายเลือดของไอ้ลามินทองและอีเลตยา เพราะฉะ นั้นแล้วกูไม่สามารถจะปล่อยให้มันมีชีวิตอยู่ได้เพราะฉะนั้นมึงตาย
เฮ้ยโอ้เนี่ย
มึงทำอะไรเนี่ย
ฮะ
ป้าเพนหรือเปล่า อ๋อป้าเพนใช่ไหมป้าเพนต้องไปแล้ว
เอาเพนเพน
ป้าเพนแล้ว
ครับขอบคุณครับ
มึงรับรางวัลแล้วมึงมาเคลียร์กูไวๆเลย
ตบแล้วหนีเลยพวกท่าน ครับ
แล้ว
อะไรพระองค์ท่าน
กูจะฆ่าเด็ก มึงมาตบหน้ากูเรื่องอะไร
ใจเย็นๆสิพระองค์ท่าน
เย็นได้ยังไงเพราะฉะนั้นเหตุผลมึงต้องดีนะถ้าเหตุผลมึงไม่ดีกูจะต่อยหน้ามึง
เด็ก ฟังกูก่อนสิมึงฟังกูก่อนสิเจ้า
เออกูก็ฟังนี่ไง
เด็กคนนี้มันไม่รู้เรื่องอะไรพระองค์ท่านมันไม่รู้ด้วยว่าใครเป็นพ่อเป็นแม่
แล้วไง
แล้วพระองค์ท่านถามหน่อยมีลูกมีเมียหรือยัง
ไม่มี
ก็ใช่ไงหน้าที่อย่างนี้ใครจะเอา
กูก็มีแต่กูไม่บอกใคร
สภาพ
กูก็ไม่ธรรมดาอีก
กูไม่อยากพูดเดี๋ยวกูพูดนะไปเที่ยวกันอีกขาเป๋เดี๋ยวก่อน
ที่ไหน
ขอเดชะ
ซ่องเดียวกับมึงเลยเหรอ
ใช่อะไรพูดอะไรอ่ะ
มึงก็พูดอะไร
เด็กคนนี้คือผู้ใหญ่ในวันข้างหน้า
ใช่
ขอเดชะพระองค์ท่าน
จะขอไปทำอะไรดีชัก
เก็บเด็กเอามาเลี้ยงเถิดพระเจ้าค่ะ เรื่องนี้อะไรงงที่หายเลย
เก็บเด็กเอามาเลี้ยงทำไมกูต้องเลี้ยงเลย เพราะกูไม่มีลูกมีเมียกันเหรอ
ใช่พระเจ้าค่ะ พระองค์ลองคิดดูสิพระเจ้าค่ะ เก็บเด็ก ไปไม่ไหวก็ไปนอนไป ไปนอนคู่ไอ้เกลนู่นไป ขอเดชะพระองค์ท่านเก็บเด็กมาเลี้ยงสิพระเจ้าค่ะ อุปโลกให้มันเป็นราชโอรส
เออ
อายุยี่สิบปีเมื่อยามใดให้มันออกศึกออกสงครามอยากจะให้มันไปฆ่าใครก็ให้ไปฆ่าคนนั้นอยากให้ฆ่าคนนี้ก็ให้มันไปฆ่า ฆ่าหมดแล้วมันก็กลับมาหาเรา
กลับมาหาเราด้วยความ
กลับมาฆ่ามึงอีกคนหนึ่ง
ไม่ได้ที่ฆ่ามันได้ไง
เก็บไว้ใช้งานเถอะพระเจ้าค่ะเด็กคนนี้
มึงพูดมีเหตุผล
อืม
โทษของมึงกูจะรับเข้าไว้
ตั้งชื่อเลยเขาจะสิง
เพราะฮะ
เฮีย
คนละเรื่อง
ใช่หรือเปล่า
คนละเรื่อง
ไอจอก็ได้จอ
เพราะฉะนั้นกูจะเอาเด็กคนนี้อุปโลกเป็นลูกของกู
มันมีตัวพอที่ฝ่ามือ
ฮะมีตัวพอด้วยเหรอ
ไม่รู้เห็นมันพูดจนเมื่อกี้ฉากเมื่อกี้
เลือดไหลซิบเลยทหารที่รักของข้า
พระเจ้าค่ะ
มานี่สิมานี่สิมานี่สิ
อะไรพระองค์
ไปต้องเคลียร์
เอ็งตั้งชื่อลูกของข้า
พระพุทธเจ้า
ในฐานะที่เจ้าเป็นทหารคนสนิทของข้า ข้าชื่อว่ามหาราชาลูกของข้าต้องชื่ออะไร
ชื่อมหาราชาชื่อชื่อลิเก
เออ เออ
อะไรนะชื่อชื่ออะไรชื่อเล่นมึงชื่ออะไร
ไอ้จืดเนี่ย
ผมเป็นผมเป็น พรหมมินทร์
ผม ชื่อชื่อในบัตรประชาชน
ฮะ
ชื่อในบัตรประชาชน
สำเริงวะ
สำรองผืนสมุน
ใครชื่อสำเริง
นี่ไง
โอ้โหโคตรบ้านนอกเลย
แหมมึงไปว่าเขาชื่อสำเริงก็นอกไอ้เหี้ยมึงบุญยืนกูยังไม่พูดเลย
เดี๋ยวก่อน
อย่าไปพูดอย่างนี้
เดี๋ยวก่อนในหน้าหล่อๆนี่ชื่อสำเริง
เออ
นี่ดูเขานี่ดูเขานี่
อย่า
เออ
ชื่อมันต้องมีสง่าราศีหน้าตาจะดี
เออ
ชื่ออะไร
บุญส่ง นี่ขนาดบุญส่งแล้วเนี่ย
นี่คุณ
ถ้าบุญไม่ส่งนี่จะขนาดไหน
ก็ยังดีก็ยังส่งกู
ไม่ใช่ค่ะ
แต่อย่าไปพูดอย่างนู้นอย่างนี้ไม่ได้นะ
ทำไม
ชื่อสำเริงเขาเป็นมงคล
อ้าวมันยังไง
อ้าวปีใหม่ที่ผ่านมาไงเพื่อนเป็นไง
เออเออใช่ถูกต้อง
สวัสดีปีใหม่แล้วแม่สำเริงสำราญมาทั้งทะเริงสำราญเลย เห็นไหมเอาไม่น่าพูดนะพูด
ตั้งชื่อเลยตั้งชื่อเลย
ก็ร้องไม่ชัด
ตั้งชื่อตั้งชื่อลูกกู
อ๋อ อ๋อเพลงปีใหม่
เออ
สวัสดีปีใหม่ไม้สุขใจหรือไทยรวมกันสำลานสำเริงอ๋อ
เออ เอ อ
ที่มา
เฮ้ยจะขาดไปคนหนึ่งขาดนพรัตน์ไปคนหนึ่ง
อ้าวนพรัตน์ชื่ออะไร
ชื่อเก่าอ่ะสำลานสำเริงบันเทิง
ชื่ออะไร ไอ้ชื่อบันเทิง
ชื่อเก่าชื่อบันเทิง
ตั้งชื่อลูกกูตั้งชื่อลูกกู
นี่กูต้องมาฟัง ต้องมาฟังในครอบครัวมึงอะ
เดี๋ยวผมชื่ออะไรนะ
มาหา ใครทำอะไร
แล้ว
two two test one two
One
two โอเค กลับเข้าสู่ปกติแล้ว
เอาใครจะตั้งตั้งเถอะกูไม่ตั้งแล้ว
มันอาถรรพ์เลย
กูบอกแล้วอย่าเล่นสำราญไม่เชื่อกู
กูให้โอกาสมึงตั้งชื่อลูกกูแต่ให้ยิ่งใหญ่เหมือนกู
เรื่องตั้งชื่อไม่ต้องห่วง
ตั้งให้ดีนะ
ตั้งให้ดี
ไอ้แปงอ่ะ
ฝ่าบาทชื่ออะไร
มหาราชา
ข้าจะเอาให้คล้องกับพระองค์เลย
เออ
เออ
มหาราณี
เฮ้ย บ้ามันชื่อผู้หญิง
คนละเรื่อง
ไม่ใช่ฝ่าบาทตั้งเลยพระเจ้าค่ะ
คนละเรื่อง
ได้
แล้วแต่พระองค์ท่าน
กูจะขอขนานนามองค์พระราชบุตรของกูว่า องค์พระราชบุตรมินทรา
โอ้โหมินทา
เป็นชื่อที่ไพเราะ
พระเจ้าพระเจ้า
พวกมึงสามสี่คนห้าคน รับหน้าที่เลี้ยงลูกกู
รับเลยครับ
สอนวิชาเพลงดาบเพลงทวนเอาไว้ด้วย
รับด้วยเกล้าพระองค์
และที่สำคัญพวกมึงทั้งหมดเป็นคนเก็บความลับถ้าความลับนี้ถูกเปิดเผยเมื่อไหร่นั่นหมายความว่ามึงหัวขาด
รับด้วยเกล้าพระองค์ท่านไปไว้ชนกู
อีกมุมหนึ่งของชีวิตครับท่านผู้ชม เวลานี้ครับ พลาดท่าเสียทีต่อมหาราชา ชีวิตของเขาจะดำเนินไปเช่นไร ชมบทบาทการแสดงของพระเอกนพรัตน์ไม้หอม
เราแพ้ทัพ หมดท่า เสียแล้ว ข้าราไม่ทน ไม่กล้าขยับ กลับย้อน เพราะกลัวพวกมอนเย้ยยัน เป็นห่วงลูก ห่วงเมีย เราต้องมาเสีย บัลลังก์ เราประมาท พลาดพลั้ง ครอบครัวต้องพัง แปรผัน ไม่หมดแผ่นดิน สิ้นชาติ คงมีโอกาส พบกัน
ครอบครัวต้องแตกกระจายเพราะศึกเพราะศึกสงครามครับท่านผู้ชม
สวัสดี ครอบครัวหนีเอาตัวรอด สักวันหนึ่งถึงจะเจอกัน
พระองค์ท่าน